ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เงินฝากกระบุงทองระยะเวลาการฝาก 188 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ 1.38% ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.62% ต่อปี รับดอกเบี้ยรายเดือนโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ทุกเดือนนะครับออมทรัพย์คู่โอนทุกเดือน บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากกระบุงทองนะครับ เป็นแคมเปญประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 รับดอกเบี้ยรายเดือนโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอน ฝากขั้นต่ำครั้งละ 10,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนรับฝากสูงสุด บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก นิติบุคคลเสียภาษีตามประกาศของกรมสรรพากร เปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 เลยทีเดียว คุณสมบัติผู้ฝากลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคลนะครับ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงิน และบริษัทประกันภัย และผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถฝากได้ เงื่อนไขการรับฝากบุคคลธรรมดาต้องเปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียว หรือบัญชีเงินฝากร่วม รวมสูงสุดไม่เกิน 3 คนต่อบัญชีระยะเวลาโครงการ 188 วันนะครับ ตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 21 กรกฎาคม 2569 การรับอัตราดอกเบี้ย รับดอกเบี้ยแบบรายเดือนโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนตามที่กำหนดไว้ทุกสิ้นวัน ถอนดอกเบี้ยได้ในวันที่ 1 ของเดือนถัดไป จ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 จ่ายดอกเบี้ยงวดสุดท้ายวันที่ 21 กรกฎาคม 2569 นะครับ ถอนดอกเบี้ยได้ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2569 บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับนิติบุคคลเสียภาษีตามประกาศของกรมสรรพากร ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส.นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาณที่นี้ ใครสนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ใครอยากรู้ว่าฝากเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ เราก็มีซีรีส์นะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์อยู่นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ ซีรีส์ของตัวเงินฝากกระบุงทองก็มีมาโชว์นะครับให้เห็นอยู่นะ เพื่อดูว่าถ้าฝาก 100,000 นะ ฝาก 10,000 ฝาก 20,000 มันได้ดอกเบี้ยโดยประมาณเท่าไหร่จะได้วางแผนการฝากถูกเนาะว่าเราเหมาะกับเงินฝากประเภทนี้หรือไม่นะครับ ก่อนจากการเรามารู้เรื่องเตือนภัยจากธนาคารแห่งประเทศไทยกันครับ ระวังแอปเงินกู้ผิดกฎหมาย กู้ง่ายดอกสูง ได้เงินไม่เต็มจำนวนนะครับ แถมทวงหนี้โหดด้วย ดีไม่ดีเจอแอปปลอม หลอกให้โอนเงินไปก่อน สุดท้ายนะครับ นอกจากไม่ได้เงินกู้มาใช้จ่ายแล้วนะครับ คุณยัง ถูกหลอกไปอีกนะครับ แล้วสังเกตยังไงแน่นอนว่าแอปเงินกู้ผิดกฎหมายนะครับจะได้เงินไม่เต็มจำนวนนะแต่ต้องคืนเต็มจำนวนแล้วก็ระยะเวลาชำระคืนสั้นมากดอกเบี้ยและค่าปรับสูงมากนะครับโทรทวงหนี้แบบข่มขู่คุกคามนะแบบเต็มกราฟเลยแล้วก็แอปเงินกู้ปลอมนะครับหลอกให้โอนเงินไปก่อนนะเพื่อ เป็นค่าใช้จ่ายไปก่อนนะเช่นค้ำประกันค่าทำสัญญาค่าเอกสารมันจะอ้างสารพัดแล้วก็หลอกให้คุณโอนไปเรื่อยๆสุดท้ายไม่ได้กู้จริงเพราะนั้นเช็คให้ชัวร์ก่อนกู้เงินตรวจสอบแอปกู้ถูกกฎหมายจากแบงก์ชาติได้เลยนะครับผ่าน QR Code ตัวนี้นะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ระวังถอนเงินให้เขาเราอาจรับเคราะห์ มั่นใจได้แค่ไหนว่าคนอื่นนะครับโอนเงินมาแล้วเราช่วยถอนเงินสดให้นะจะไม่กลายเป็นบัญชีม้านะครับบางคนบอกว่าเฮ้ย แลกเงินหน่อยคุณ เดี๋ยวมีคนโอนเงินมาให้แล้วคุณก็เอาเงินสดมาให้ฉันนะคุณก็ไปเบิกเงินจากที่โอนมาให้เองคุณรู้ได้ไงว่านั่นไม่ใช่บัญชีม้าหรือบัญชีที่ผิดกฎหมายโอนเงิน มาให้บัญชีคุณคุณเสี่ยงนะครับอันนี้ระมัดระวังด้วยนะ ชะตาการเงินขาดพลาดโดนล็อกทุกบัญชีฝืนชะตาได้ง่ายๆไม่ถอนเงินสดแทนใครนะครับบัญชีปลอดภัยชัวร์ 100% อันนี้เป็นกำลังใจให้ มา double check กันนะครับจับโป๊ะ7จุดนะครับแบบนี้ AI ชัวร์เลยเดี๋ยวนี้นะครับทันสมัย AI ปลอมแปลงนะครับทำเป็นวิดีโอทำเป็นหน้าคนโอ้โหเหมือนเป๊ะเลยนะครับมาหลอกคุณว่าเป็นตำรวจจริงเป็น คนนู้นคนนี้นะเป็นราชการคนนู้นคนนี้จริงนะครับมาจับกันว่า7จุดแบบนี้ AI ชัวร์เลย 1. ปากไม่ตรงเสียงขยับยังไงก็ไม่ตรงคำ 2. น้ำเสียงฟังดูแปลกๆเหมือนใส่ฟิลเตอร์นะเสียงเอฟเฟกต์ซ้อนเข้ามา 3. แสงเงาดูผิดปกติมุมที่อยู่ในวิดีโอดูแปลกๆไม่มีแสงและเงา 4. หน้าเนียนเกินนะเบลอเป็นหย่อมๆเหมือนฟิลเตอร์ 7. เช็คแหล่ง5นะเคลื่อนไหวกระตุกกระตุกดูแล้วไม่ smooth 6. ตาไม่กระพริบชอบกลเหมือนหุ่นยนต์ 7. เช็คแหล่งที่มาก็ไม่ได้นะเช็คข้อมูลแล้วไม่เห็นถูกเลยอย่ามาเนียนพูดข้อมูลผิดๆนะครับเนี่ยถ้าคุณเช็คแล้ว 7 จุดปั๊บนะ AI ชัวร์ 100% นะครับ 8 จุดนักช็อปนะครับต้องเช็คก่อนโอนนะอย่าปล่อยให้ของลดราคามาทำให้บัญชีคุณหายไปนะครับ 1. ชื่อร้านค้าต้องมีตัวตนจริงไหมนะลอง search ชื่อร้านค้าบวกคำว่าโกงหรือหลอกบน Google หรือ Facebook ดูนะว่ามันมีคนเนี้ยนะโผล่ขึ้นมาไหมมันมีใครมาโพสต์ประจาน ร้านค้านี้หรือเปล่านะครับ 2 มีรีวิวจากลูกค้าจริงหรือเปล่านะรูปรีวิวจากผู้ใช้ดีกว่ารูปจากเว็บขายส่งนะครับรีวิวซ้ำๆนะหรือหน้าปลอมนะก็สแวว หลอกได้ 3 ราคาถูกเกินจริงหรือเปล่านะถ้าลดแรงจนเหลือเชื่ออาจเชื่อถือไม่ได้นะครับโปรดีแค่ไหนก็ต้องมีเหตุมีผลนะอย่าซื้อของถูกนะอย่าเชื่อของถูก 4 นะครับการช่องทางการชำระเงินปลอดภัยหรือไม่โอนเข้าบัญชีบุคคลนิรนามหรือไม่ก็มีชื่อร้านเท่ากับ หรือไม่ก็ไม่มีชื่อร้านก็เท่ากับเสี่ยงด้วยหรือใช้เก็บบัญชีปลายทางหรือบัตรเครดิตแพลตฟอร์มที่ไว้ใจปลอดภัยกว่านะครับก็ลองเชื่อลองดูแพลตฟอร์มที่ไว้ใจแต่ก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะก็ต้องเช็คอย่างอื่นด้วย 5 เว็บหรือแอปที่ใช้นะครับใช่ของจริงหรือไม่ระวังเว็บปลอมนะครับหรือ URL ปลอมนะเช็คให้ชัวร์ว่าเป็นเว็บแท้ไม่ใช่ของก๊อป 6 นะครับมีใบเสร็จหรือหลักฐานการสั่งซื้อชัดเจนหรือไม่นะถ้าร้านไม่ออกใบเสร็จให้หรือไม่ส่งเลขพัสดุนะครับหลังโอนก็ส่อแววโกงได้นะครับ แชทมีอะไรแปลกๆไหมนะภาษาแปลกๆคุยไม่รู้เรื่องนะเปลี่ยนเรื่องเก่งหรือเลี่ยงการให้ข้อมูลบล็อกเลยดีกว่านะครับ 8 เช็คอีกรอบก่อนกดยืนยันนะครับอยากให้ double date นี้เป็น double check ยืนยันก่อนโอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องทางมิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบนะครับเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนโอนไปเพราะว่าเงินเราหามายากนะครับมิจฉาชีพมันเอาไปง่ายเหลือเกินนะ เช็คให้ชัวร์ก่อนโอนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ